หน่วย วันพ่อแห่งชาติ วันจันทร์ คุณครูจะมาพูดถึงเรื่อง วันพ่อแห่งชาติ กิจกรรมเช้าวันใหม่สดใสแข็งแรง วันนี้คุณครูก็จะให้เด็กๆเคลื่อนไหวร่างกาย ตามจังหวะเสียงเคาะ ช้า ปานกลาง เร็ว และหยุด ถ้าเด็กพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ
ให้เด็กๆเคลื่อนไหวร่างกายตามจังหวะเสียงเคาะ ช้า ปานกลาง เร็ว และหยุด ถ้าพร้อมกันแล้ว เดี๋ยวเราไปทำกันเลยครับ
กิจกรรมกลุ่มใหญ่วันนี้นะคะ คุณครูก็จะให้เด็กๆร้องเพลง ถวายพระพร และทำท่าทางประกอบเพลง ตามจินตนาการของเด็กๆด้วยนะคะ ถ้าเด็กพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ
ถวายบังคมจอมราชา พระบุญญาเกิดฟ้าไกล พระทรงเป็นร่มโพร่มไทรศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน ถวายพระพรองค์ราชินี ผู้บารมีองค์ราชัน ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญงามตระการเคียงขัตติยไทย อุ่นไอจากฟ้าเรืองรองแสงทองส่องมา ไฟฟ้าต่างสดใส มหาราชาราชินีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทยพระไทยพระผู้ในถวายใจ สาธุ ถวายบังคมจอมราชา พระบุญญาเกิดฟ้า ไกล พระทรงเป็น ร่มโพ ร่มไใจศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน ถวายพระพรองค์ราชินี ผู้บารมีองค์ราชัน ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญงามตระการเคียงขัตติยะไทย อุ่นไอจากฟ้าเรืองรองแสงทองส่องมา ไฟฟ้าต่างสดใส มหาราชาราชินีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทยพระไทยพระผู้ว่าในถวายใจ
วันพ่อแห่งชาติตรงกับวันที่ ห้า ธันวาคมของทุกปี เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ เก้า ซึ่งมีกิจกรรมที่จัดขึ้นในวันพ่อทุกปี เพื่อเพื่อเทิดทูนเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ เก้า ในฐานะพ่อแห่งชาติ สัญลักษณ์ที่ใช้ในวันพ่อก็คือ ดอกพุทธรักษา สีเหลืองนั่นเองค่ะ คำศัพท์น่ารู้ Father คุณพ่อ F A T H E R Father คุณพ่อ กิจกรรมสร้างสรรค์ ให้เด็กๆ ฉีกตัดปะ ดอกพุทธรักษาด้วยกระดาษมันปู สิ่งที่เด็กๆต้องเตรียม หนึ่ง ดินสอ สอง กาว สาม ใบงาน สี่ กระดาษมันปูนะคะ สำหรับวันนี้ ต้องจบเพียงเท่านี้นะคะ เราเจอกันใหม่ในวันจันทร์หน้า บ๊ายบาย